ระหว่าง cab sim กับ amp จริง PAPABENZ เลือกอะไรครับ
Cab sim และ amp จริงจริงๆแล้วเนี่ยผมอะผมใช้ amp จริงอยู่แล้วเหมือนที่ทุกคนเห็นนะแต่ว่าผมอยากจะอธิบายนิดนึงนะครับว่าความสำคัญทั้งสองอย่างเราขาดกันไม่ได้นะครับวันหนึ่งผมอาจจะต้องใช้ cab sim ก็ได้นะครับแต่ว่าผมยังไม่มีแนวโน้มที่จะใช้ทีนี้ผมอยากอธิบายว่า amp จริงเนี่ย มันดีดีที่สุดดีที่สุดสำหรับอะไรสำหรับดนตรีแบบแบบที่ผมเล่นการที่เป็นเนื้อกีตาร์การเป็นนักกีตาร์ dynamic ต่างๆทุกอย่างการที่เป็น อ่าเป็นกีตาร์ที่เป็น frontman ต่างๆ amp จริงคือคือสุดยอดคือ คือดีที่สุดแต่ถ้าคุณทำงานเป็น backup ทำงานเบื้องหลังทำงานอะไรที่คุณต้องการ control in control ได้เนี่ย มันสามารถที่จะทำเสียงแบบนี้ได้โดยที่ in control ความดังทุ้มกลางแหลมได้ได้ดั่งใจมากกว่า ฉะนั้นถ้าคุณเล่น backup หรือเล่นอะไรศิลปินร้องเพลงสวยๆยืนสวยๆคุณมาใช้ amp จริงอะปาดังลั่นเงี้ยคือ คุณไม่จำเป็นคุณอย่าใช้ amp จริงอ่าฉะนั้นมันต้องดูสถานการณ์นะครับอ่าการที่เล่น amp จริงเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าคือดีที่สุดหรือต้องเป็นอย่างนั้นที่ต้องอย่างเดียวนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยไม่ผมจะไม่ได้ใช้ cab sim เพราะว่าผมเล่นเพื่อตัวเองครับ